iPhone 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 ใครๆเขาก็ใช้ iPhone นี่คือแกะกล่อง iPhone 13 Pro Max คนที่เท่าไหร่ของโลกไม่แน่ใจแต่เห็นเขาทำกันเพียบเลยนะคะ เราก็ได้รับมาเรียบร้อยในวันนี้นะคะ นี่คือ โทรศัพท์ที่ตอนนี้เนี่ยเขาบอกว่าที่ประเทศจีนเนี่ยเปิดขายวันแรกเนี่ยวิ่งไปซื้อ แบบโอ้โห ยิ่งกว่าอะไรดีนะคะ และคาดการณ์กันว่าสีนี้สีใหม่ Sierra Blue นั้นจะเป็นสีแรกเลยที่ขายหมดก่อนใครนะคะ เราไปแกะกล่องรุ่นนี้และพูดคุยกันหน่อยตามภาษาชาว Android อย่างพวกเราถ้าทุกคนพร้อมกันแล้ว intro มา
面白い明るいかわいいモダン。ステップギーク。
สำหรับ iPhone 13 Pro Max รุ่นนี้นดุจได้รับสปอนเซอร์มาจากเพื่อนนดุจคนเดิมนะคะ ร้าน ProCase 999 นะคะ MBK นั่นเอง ก็เป็นร้านที่ส่งเครื่องให้เราตั้งแต่ 11 Pro Max 12 Pro Max มาเรื่อยๆ ก็ทุกรุ่นนะคะ ที่คุณผู้ชมได้ดูกันเนี่ย ก็เป็นร้านเพื่อนนดุจหมดเลย ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยจะเป็นรุ่นแบบ 2 ซิมนะคะ ก็คือเป็นเครื่องฮ่องกงนั่นเอง ใครที่อยากได้การใช้งานแบบนี้เนี่ยก็สามารถซื้อเครื่องแนวนี้ได้นะคะ จากร้านนี้เลยนดุจแปะให้ทั้งใต้คลิปนะคะ แล้วก็ top สุดของคอมเมนต์จะปักหมุดเอาไว้ให้เลย และถ้าเกิดว่าศูนย์ไทยเนี่ยน่าจะใกล้มาแล้วเหมือนกันใครที่อยากได้จากเครื่องศูนย์ไทยนะคะ ก็สามารถที่จะซื้อจากร้านนี้ได้เช่นกัน ร้านรุ่นพี่นดุจเองไว้ใจได้แน่นอนนะคะ รับประกัน ProCase 999 นะจ๊ะ พูดคุยกันดีๆล่ะ เอาล่ะเรามาเริ่มแกะกล่องกันดีกว่านะคะ นี่จะเริ่มจากการแกะกล่องก่อนซึ่งนี่โอ้โหสีนี้เอาจริงๆมันแอบดู เทาๆนะ <laughs> มันดูไม่เชิง blue ซะทีเดียวอะไรมันก็ blue มันก็ blue แหละ ถ้าจะมองว่ามัน blue มันก็ blue นะ คือมันจะออกแบบเราว่าถ้าเกิดว่าใครมองจะออกเป็นแบบเหมือนเทาๆน้ำเงินน้ำเงินมากกว่า มันไม่ได้แบบฟ้าหรือว่า น้ำเงินแต่อย่างใดนะคลิปนี้เนี่ยเราจะไม่ grading สีโดยการปรับค่า HSL ต่างๆนะครับเพื่อให้สีเนี่ยมัน ดูตรงที่สุดเท่าที่เราจะสามารถทำได้ก็แล้วกันถ้าคุณไปซื้อจริงเนี่ยน่าจะหน้าตาแบบนี้เลยนะคะ ถ้าเกิดว่าดูกล้องเนี่ยเขาบอกว่ากล้องตัวนี้เนี่ยถ่ายวิดีโอได้ดีที่สุดในยุคนี้นะคะ Cinematic Mode ที่เขาว่ากันว่า ล้ำหน้าที่สุดดีที่สุดปกติเนี่ยทางหน้าของ iPhone เนี่ยเขาจะมีตัวของ Sensor Shift นะคะ Sensor Shift เนี่ยก็คือการถ่ายวิดีโอแล้วมันจะขยับตามไปด้วย คล้ายๆ OIS ที่เป็น Sensor Shift ที่มันทำให้การถ่ายวิดีโอเนี่ยไม่เป็นคลื่นไม่เป็นแบบจุดๆๆช็อตๆนั่นเอง ซึ่ง iPhone ก็ทำได้ดีสุดมาตลอดอยู่แล้ว รอบนี้ก็ใส่ตัว Cinematic Mode มานะคะที่คล้ายๆกับ การถ่ายแบบแนว bokeh นะคะออกมาซึ่ง Android ก็คงทำได้ตั้งนานแล้ว แต่ว่าเรามาดูกันว่า iPhone ทำได้เนียนขนาดไหนเนี่ยก็ต้องลองทดสอบกันดูนะคะ ส่วนเรื่องอุปกรณ์ในกล่องนะคะ ก็เหมือนเดิมก็คือไม่มีหัวชาร์จนั่นเองที่หลายๆคนแซวกันว่า รักโลกแต่ไม่รักเราไม่รักผู้บริโภคเนี่ยแต่ว่าผู้บริโภคเนี่ยอยู่บนโลกนะคะ Apple เนี่ยเป็นบริษัทที่เขาไม่ได้สนใจหรอกว่าคนอื่นเนี่ยเขาจะผลิตหัวชาร์จออกมาเพื่อขายเยอะขนาดไหน เพราะว่ามันเป็นธุรกิจของอีกฝั่งหนึ่ง แต่ถ้าเกิดว่าเป็นทางธุรกิจของทาง Apple เนี่ยแน่นอนว่าความตั้งใจของเขาก็คือว่าใครที่ใช้ iPhone รุ่นเก่าอยู่แล้วปรับเปลี่ยนมาเนี่ยก็สามารถใช้หัวชาร์จอะไรชาร์จเนี่ยแบบเดิมได้สำหรับตัวพอร์ตเนี่ยยังคงเป็นพอร์ต Lightning เหมือนเดิมนะคะอีกข้างหนึ่งเป็น Type C แล้วก็ปีที่แล้วเนี่ยนดุจซื้อ iPhone 12 มาใช้งานจนกระทั่งถึงวันนี้เนี่ยเกือบ 1 ปีแล้วเนี่ยก็ไม่มีตัวของหัวชาร์จให้วันนั้นแบตเตอรี่หมดนึกอะไรไม่ออกเพราะไม่เคยใช้ iPhone เดินไปที่กล่องแล้วก็หยิบออกมาประมาณว่าฉันเนี่ยจะใช้มาแล้วนะที่ชาร์จเอาลืมไปไม่แถมโอ้โห ก็เลยไม่มีนะคะโอเคไม่มีก็คือไม่มีนั้นทุกคนทำความเข้าใจก่อนว่านี่คือ นโยบายของ Apple นะคะอีกหนึ่งอย่างที่มันเปลี่ยนไปเลยก็คือว่าตัวกล่องเนี่ยตอนที่มาเนี่ยก็คือจะไม่มีการซีลตัวของพลาสติกไว้เรามาเดากันดีกว่าคุณผู้ชมเล่นๆเอามาทายกันเล่นๆสนุกๆคุณคิดว่าแบรนด์ไหนเนี่ยจะเป็นคนเอาพลาสติกออกจากกล่องเป็นแบรนด์ต่อไปของฝั่ง Android เชื่อไหมว่ามันมีคนทำตามแน่ตอนนั้นหัวชาร์จหายไปอ่ะโอ้โหแซวกันระงมสุดท้ายมีแล้วมีคนเอาออกไปแล้วเรียบร้อยซึ่งเราคิดว่าในเทรนด์อนาคตก็อาจจะเริ่มทยอยขยับออกไปเรื่อยๆเมื่อการชาร์จหลายๆอย่างกลายเป็นมาตรฐานเดียวกันแต่ว่าด้วยความที่ Android มันมีแบบ Super Charge ใช่ไหมอันบางอันเป็น65วัตต์ก็จะใช้เทคนิคการชาร์จแบบหนึ่งมาอัน120วัตต์ก็จะเป็นเทคนิคชาร์จแบบหนึ่งซึ่งแน่นอนว่าหัวชาร์จแบบนั้นคนทั่วไปมันไม่มีอยู่แล้วดังนั้นเขาจะต้องแถมมาให้มันเป็นข้อบังคับที่มันจำเป็นจริงๆแต่ถ้าเกิดว่ามันเป็น Quick Charge 3.0 ทั้งหมดเป็น Qualcomm ทั้งหมดก็เจ๋งเรื่องนึงแต่เราก็รู้ว่า Android มันเป็นแบบนั้นไม่ได้ใช่ไหม ดังนั้นมันก็จะมีแค่บางแบรนด์ที่ใช้ระบบชาร์จแบบเดียวกันทั้งหมดแล้วก็สามารถที่จะเอาอะแดปเตอร์ออกได้บ้างนะคะ โอเคนั่นคือเรื่องของรักโลกแล้วก็นดุจว่าเขาก็รักเรานะนดุจว่านโยบายองค์กรแบบนี้เป็นนโยบายที่เจ๋งซึ่งเราบอกไปแล้วว่า Apple จะต้องยอมเจ็บก่อนนะคะเจ็บก่อนเพื่อที่จะ เปลี่ยนแปลงนะคะให้กับทุกคนตามมาแน่นอนอันนี้เนี่ยเปิดก่อนก็เจ็บหน่อยแต่ว่ารับรองว่าน่าจะกลายเป็นมาตรฐานใหม่ๆนะอันนี้คุณผู้ชมมองสินดุจไม่ grading สีนะ เทาชัดๆคือเราคิดว่าถ้าถึงจุดหนึ่งที่ทุกคนไปดูของจริงแล้วจะรู้สึกว่ามันเทาพักหลังๆเนี่ยนะต้องยอมรับนะว่า Apple เองเนี่ยก็แอบแกงเราเยอะอย่างรอบที่แล้วเนี่ย iPhone 12 เนี่ยสีน้ำเงินเนี่ยโอ้โหคนเฮฮาปาจิงโกะชอบกันแต่ของจริงออกมาปุ๊บเนี่ยต้องบอกว่า ไม่ตรงปกนะต้องพูดอย่างนั้นปีนี้เนี่ย iPhone ที่เป็นสีน้ำเงินก็มีการปรับเปลี่ยนในรูปแบบของสีน้ำเงินอีกด้วยนะคะต้องบอกว่าเขามีการปรับเปลี่ยนอีกด้วยเราก็เลยจะได้เห็นว่าการจะดูสีของ Apple เนี่ยต้องดูเครื่องจริงเท่านั้นมันถึงจะรู้ว่าสีมันเป็นยังไงนะคะและสีมันก็เป็นแบบนี้ถามว่ามันเท่ไหมมันก็เท่มันไม่น้ำเงินซะทีเดียวซึ่งมันกลายเป็นสีที่ผู้ชายก็ใช้ได้ผู้หญิงก็ใช้ได้ ด้านหน้านะคะยังมีกระดาษแปะอยู่นะคะบางคนว่าทำไมต้องหัวรักโลกแปะมันทำไมล่ะก็คิดว่ามันต้องกันฝุ่นกันรอยอยู่แล้วระดับหนึ่งดังนั้นมันต้องมีแปะไว้อยู่แล้วนะคะอย่างน้อยกระดาษก็ยังย่อยสลายได้ง่ายกว่าพลาสติกอยู่ดีการลดการใช้พลาสติกลงไปแบบนี้เนี่ยเราชื่นชมนะเป็นการเปิดโลกอยู่ที่มุมมองถ้าคุณ มองในมุมของ global warming เนี่ยหรือว่าโลกร้อนเนี่ยคุณก็จะรู้สึกว่ามันถูกต้องแต่ถ้าคุณมุมมองในระดับ ผู้บริโภคนะคะก็จะมองว่าแบบทำไมไม่ให้ฉันมาพวก หัวชาร์จอะไรกันไปอ่ะแล้วแต่นานาจิตตังอ่ะแล้วแต่นานาจิตตังเพราะสุดท้ายแล้วทุกคนก็ซื้อหรือไม่ซื้อก็อยู่ที่จิตใจเราอยู่แล้วนะคะถ้าชอบก็ซื้อไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะคะมันมาห้ามกันไม่ได้จริงๆและนี่คือ iPhone 13 Pro Max นะคะที่นดุจเนี่ยดึง iCloud กลับมาจะเห็นว่าแอปพลิเคชันต่างๆที่มันอยู่บนนี้เนี่ยมันคือถูกดึงมาจาก iPhone 12 ของเครื่องนดุจอย่างแท้จริงแล้วนดุจเนี่ยก็ พอมัน restore กลับมา wallpaper เก่ามันกลับมาด้วย <laughs> ก็เลยอันเนี้ยเราก็เลยลองดูว่าwallpaper มันเป็นยังไงเราก็ไม่รู้จริงๆนะเพราะว่าพอเรา backup กลับมาปุ๊บใช่ไหมเรา restore กลับมาปุ๊บเนี่ยมันก็กลายแบบเดิมเลยนะคะก็จะมีหลายแบบนะให้เราเลือกกันแต่เราไม่รู้จริงว่าเป็นอันไหนน่าจะเป็นอันนี้หรือเปล่าเพราะว่ามันดูแล้วน่าจะเข้าที่สุดหรือเปล่าไม่แน่ใจอ่ะเอานี้แล้วกันเอานี้แล้วกันมันก็ดูสวยดีมันดูมินิมอลดี โอเคนะคะตัวจอนะคะที่พัฒนาขึ้นเป็น 120 Hz นะคะ ProMotion เนี่ยคนตื่นเต้นเร้าใจเหลือเกินบอกโอ้โหจอนุ่มมาแล้วอ่ะนี่นะคะ มันตื่นเต้นขนาดนั้นเลยเหรอ อ่ะเอาเป็นว่าถ้าใน iPhone มันก็ตื่นเต้นแหละ <laughs> ใช่ไหมก็ไม่ว่ากันว่ากันตัวติ่งนะคะตรงนี้เนี่ยก็เขาบอกว่ามันจะมีขนาดเล็กลงนะคะแล้วก็ตัวกล้องด้านหลังเนี่ยจะมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นเพราะเขาบอกมีการปรับเปลี่ยนเรื่องของชิ้นเลนส์นะคะแล้วก็ตัวของเซนเซอร์ต่างๆด้วยให้มันมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นดีขึ้นนั่นเองนะคะก็ด้านล่างก็ไม่ต้องลุ้นอะไรนะคะก็ยังเป็นพอร์ต Lightning เหมือนเดิมนั่นเองในช่วง1ปีที่ผ่านมาที่เราใช้ iPhone 12 มาเนี่ยเรารู้สึกว่าเราประทับใจอะไรใน iPhone รู้ไหมเราชอบเสียงลำโพงเขาระดับหนึ่งเลยนะเรารู้สึกว่าเสียงลำโพงเขาดูมีน้ำหนักดี ตัวกล้องถ่ายภาพนะคะก็ ยังทำงานแบบเดิมนะคะรูปแบบการทำงานต่างๆนะคะก็ยังคงเหมือนเดิม แต่รอบนี้ไอ้จังหวะที่มันกลับไปเป็น จังหวะที่มันกลับไปเป็น Ultra Wide มันดู smooth มากเลยนี่อันหนึ่งใช่ไหม หนึ่งแล้วก็ ดูเนียนมากเลยมันไม่มีการขยับตำแหน่งแล้วอะ เอ้ยดีว่ะ ชอบนะคะนดุก็ไม่ค่อยได้ใช้ iPhone รุ่นแพงๆมากสักเท่าไหร่แต่ว่า iPhone ก็คือ iPhone นะคะวิดีโอ นี่ นะก็สามารถหมุนได้เหมือนกัน Ultra Wide Tele ก็นิ่งนะไม่ได้มีอาการแบบ มีการแบบล็อกเปลี่ยนอะไรคือมันกลึกว่าเปลี่ยนเลนอะคือมันกลึกว่าเปลี่ยนเลนแต่ว่ามันไม่ได้แบบมีการแบบ เอาเป็นว่าอย่างที่คุณเห็นนะเนาะ <laughs> ไม่รู้จะพูดอะไรดีอ่ะ Cinematic Video นี่คือโหมดที่ถูกพูดถึงมากที่สุดนะคะว่ามันคือการทำ shallow depth of field นะคะก็คือการทำหน้าชัดหลังเบลอนั่นแหละ ด้วย video transition ต่างๆนะคะเดี๋ยวเรามาลองถ่ายเล่นๆดูว่าเป็นยังไงบ้างเนาะหลังจากไปลองถ่ายมานะคะเราจะได้ใจความว่าคือมันมีความเจ๋งมากนี่เราให้คุณผู้ชมดูรู้แล้วว่าทำไมเขาถึงแบบบอกว่ามันดีคือสมมุติว่าเวลาเราถ่ายใช่ไหมเราแตะโฟกัสไปที่ตัวกล้องถ่ายรูปปุ๊บเนี่ยมันจะมีสี่เหลี่ยมเนี่ยมาล็อก object หรือว่าล็อกวัตถุตรงนี้เลยไม่ให้หลุดเลยนะไม่ให้หลุดเลยจริงๆแล้วมาดูกันว่าพอมันทำ bokeh แล้วเป็นยังไงมาดูกัน อันนี้คือเราตอนนี้เราล็อกไว้ที่ตัวกล้อง แล้วพอเราสลับ อันนี้เราสลับไปที่หนังสือเห็นไหม มันก็ไปล็อกหนังสือแล้วก็กลับมาล็อกที่กล้อง เนียนมาก เนียนมาก เนียนผมบอกเฮ้ย Android มีมานานแล้ว แต่ถ้าจะเอาเนียนแบบนี้เนี่ย เราบอกเลยว่า iPhone ดูธรรมชาติกว่าเยอะ ดูเนียนกว่ามาก เนียนกว่าจริง ๆ นะ ดูแบบ จังหวะเราว่าจังหวะมันเจ๋งอะจังหวะที่มันล็อกแบบล็อก object วัตถุแล้วก็สลับไปมาเนี่ยมันเนียนตามาก เราจะให้ดูทีตอนคุณผู้ชมจับตาดูตอนกล้องกับตอนหนังสือให้ดีๆนะว่ามันเป็นยังไง ตอนนี้เป็นกล้องใช่ไหมหนังสือ เห็นปะเดี๋ยวมันล็อกกลับมาที่กล้อง โอ้โหเนียนปะ อ่ะเดี๋ยวขึ้นรูปให้แล้วกันขึ้นวิดีโอให้แบบโอ้โหคือมันเนียนเลยนะเนียนเลยแบบทำออกมาได้แบบ สมราคาคุยอ่ะบอกงี้ดีกว่าคือทำมาดีมากจริงๆนะคะ แล้วก็โหมดอื่นนะคะ Portrait Panorama เนี่ยเดี๋ยวเรามารอดูกันต่อไปมันก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษ แต่ว่า Cinematic เมื่อกี้เราชอบจริงๆ คือตอนที่ มันล็อกวัตถุมันล็อกได้เนียนมาก อันนี้ดีเลย กล้องหน้าตัวอย่างกล้องหน้านะคะว่าถ้าเกิดว่าเราแตะไว้ที่หน้าเราเนี่ยให้มันล็อกเนี่ยมันก็จะล็อกเลยเห็นไหมเนี่ยล็อกเลยนะ แล้วพอเราแบบโฟกัสไปที่ด้านหลังปุ๊บเนี่ยมันก็จะกลับไปโฟกัสด้านหลังใหม่นะคะ ส่วนเรื่อง noise เรื่องอะไรเนี่ยก็ยังคงเห็นอยู่นะคะว่ามันมีได้ชัดว่าเนี่ยอันนี้ไปล็อกข้างหลังแล้ว แต่พอเรากดล็อกหน้าไว้เนี่ยมันกลับมาที่หน้าเลยเห็นไหม อันนี้โอเคนะโอเคใช้ได้เลยทีเดียวนะคะ ก็มีการปรับตั้งค่า F นะคะ ก็สำหรับโหมดนี้จะเป็นแนวนอนเท่านั้นนะคะ แล้วก็สามารถปรับค่า F ได้สูงสุดนะคะที่ 2.0 2 นี่คือน้อยนะ แล้วก็สูงสุดเนี่ยคือ 16 ก็คือไม่เบลอเลยนะคะ ก็เดี๋ยวไปลองเล่นอีกทีนึงละกันสำหรับตัว Cinematic แต่ว่าทำได้ทั้งกล้องหน้าแล้วก็กล้องหลัง และตอนนี้เครื่องเริ่มอุ่นๆแล้ว <laughs> อุ่นๆแล้วนะ เริ่มมาแล้วนะจ๊ะ เริ่มมาแล้วนะจ๊ะ โอเค ไม่อุ่นแล้ว <laughs> เริ่มร้อนแล้ว โอเคนะ อ่ะเรื่องสเปคต่างๆเนี่ยทุกคนก็คงจะดูมาเยอะแล้วนะคะ ถ้าสำหรับ ในรูปแบบของที่ถามเรานะ ที่เราเป็น Android fan เนี่ยเราว่าคือมันก็ดีในรูปแบบของ iPhone อ่ะคือมันก็เปลี่ยนชิปเซตใหม่ใช่ไหมคะเป็น A15 จอเนี่ยเป็น 120 Hz กล้องเนี่ยก็คงจะไปตื่นเต้นกับ Cinematic Mode เป็นหลักมากกว่าเนาะ ถามว่าดูน่าตื่นเต้นไหมก็เราว่ามันเหมือน minor change เหมือนแบบเปลี่ยนแค่เล็กน้อยมากกว่านะคะติ่งเล็กลงอะไรอย่างเงี้ย มันนอกนั้นมันไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไร คือ iPhone มันไม่ได้ คือ iPhone มันเป็นมือถือที่แบบเหมือนทำสิ่งที่มันดีอยู่แล้วให้มันดียิ่งขึ้นไปมันจะไม่ได้แบบออกแนวฉันขายนวัตกรรมอะไรอลังการขนาดนั้น ส่วนเรื่อง iOS เสถียรไม่เสถียรเนี่ย อันนี้บอกไว้ก่อนว่าเดี๋ยวคลิปนี้จะออกนะ iPhone 12 ซึ่งเราก็ได้พยายามถ่ายจังหวะที่มันค้างเอาไว้เนี่ยให้ได้เยอะที่สุด คือบางจังหวะเราไปข้างนอกแล้วเราก็ไม่ได้ถ่ายไว้ไง คือหยิบ iPhone มาขึ้นแล้วมันค้างมันก็ไม่มีโอกาส คือไม่ เราว่า Android กับ iOS มันเสถียรพอๆกันในความรู้สึกของเรานะ ไม่ได้แตกต่างเลย ใครบอกว่าโอ้เสถียรกว่ามากเนี่ยไม่ใช่ แต่ถ้าแอปพลิเคชันมีคุณภาพมากกว่า อันเนี้ยใช่ อย่าง Business Suite เนี่ย คือดีกว่าบน Android มหาศาลมากเลยนะคะ อันนี้นะดูต้อง sign in ใหม่เพราะว่าเราเพิ่งที่จะย้ายมาด้วย iCloud นะคะ เดี๋ยวก็ทดสอบเรื่องเกมเรื่องอะไรไปนิดนึงแล้วกัน แต่เราคิดว่าสุดท้ายแล้วเครื่องเนี่ยน่าจะร้อนเหมือนเดิม แต่ว่า Apple เนี่ยเคลมมาว่าตัวนี้จะใช้แบตเตอรี่ได้ นานขึ้น นะคะ ซึ่งเดี๋ยวในคืนนี้ ROV อัปเดต patch ใหม่พอดีนดุจจะไปลองเล่นแบบเต็มรูปแบบจริง ๆ ดีกว่าเนาะแล้วเดี๋ยวมา Gaming Test ให้ดูในวันพรุ่งนี้กันแล้วกันนะคะ นี่คือ แกะกล่องนะคะ iPhone 13 Pro Max นะคะมือถือ Minor Change ของทาง iPhone นั่นเอง ใครรอดู 13 Pro นะคะพรุ่งนี้มีให้ดู ใครรอดู 13 วันถัดไปมีให้ดูนะคะ แล้วก็อย่าลืมอุดหนุนสปอนเซอร์นดุจด้วยล่ะนะคะ ทุกๆ คนเลยใครอยากได้ไว้ใจได้หมดนะคะเมื่อใครจะเข้ามาก็ตามแต่นะคะ แล้วก็อย่างสุดท้ายนะคะที่เราสัมผัสได้เลยก็คือตัวจอเนี่ยมันมีความสว่างความเคลียร์เนี่ยที่มากกว่ารุ่นเก่าจริงๆ เหมือนที่เขาเคลมเอาไว้ คือนดุจเนี่ยใช้ iPhone 12 Pro นดุจเนี่ยใช้ iPhone 12 ด้วยใช่ไหม แล้วแบบเวลาเรา grading สีมาเราจะเกลียดสีบน iPhone 12 มาก เพราะรู้สึกว่ามันดูตุ่นๆดูทึบๆยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะคน grading สีเนี่ยส่วนใหญ่จะปรับจอค่อนข้างสว่างอยู่แล้วนดุจเป็นมือ grading แต่ว่าเรา grading แบบนี้นะก็คือมันดูสว่าง แต่ว่าอันนี้เราว่ามันดูสว่างขึ้นจริงๆนะดูจอมันเคลียร์ขึ้นนะคะ bright ขึ้น แต่ก็คงไม่สามารถสลัดคำว่า minor change ได้จริงๆนะคะอ่ะสรุปโดยรวมนะคะสำหรับรุ่นนี้ CPU แรงขึ้นค่ะ ชิปเซ็ต A15 แบตเตอรี่ใช้ได้นานมากขึ้น ตัวจอนะคะเป็น 120 Hz ตัวจอสว่างขึ้นนะคะ ติ่งเล็กลง ตัวกล้องนะคะด้านหลังเนี่ยมีขนาดตัวกล้องด้านหลังเนี่ยใหญ่ขึ้นนะคะ มีเซ็นเซอร์ที่ใหญ่ขึ้น มีคุณภาพมากขึ้น ชิ้นเลนส์ที่มีคุณภาพมากขึ้น ชูจุดเด่นเรื่อง Cinematic Mode นะคะ หรือการถ่ายวิดีโอแบบ bokeh ที่เราได้เห็นกันไปแล้วว่า ค่อนข้างจะล็อกได้ค่อนข้างเนียนเลยทีเดียวนะคะ ตัวเครื่องเราลองเล่นดูแป๊บๆเนี่ยก็ยังคงมีความอุ่นๆอยู่ เดี๋ยวเราจะได้รู้กันตอนรีวิวอย่างแน่นอนนะคะสำหรับตรงนี้ iOS 15 ที่เพิ่งออกมาเนี่ยสำหรับเรานะ ที่เพิ่งอัปเดตไปก็ค่อนข้างจะกิน แบตเตอรี่อยู่พอสมควรก็ต้องรออัปเดตส่วนใหญ่ iPhone พออัปเดตข้าม gen อ่ะ14 15อย่างเงี้ยข้ามไปอย่างเงี้ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยนะ13 ข้ามไป14 ตอนแรกๆก็แบตรั่วแบตไหลเหมือนกันนะคะก็รอสักพักหนึ่งเดี๋ยวก็มีการอัปเดตเพราะว่าเขาคุมซอฟต์แวร์ได้อยู่แล้วว่าเขาเก่งซอฟต์แวร์มากๆนะคะสำหรับบริษัทนี้ และนี่คือแกะกล่อง iPhone 13 Pro Max นั่นเองนะคะขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีนะคะจากเพื่อนนดุจอีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะร้าน ProCase 999 MBK นะคะสำหรับมือถือเครื่องนี้ด้วยนะคะ ก็ติดตามได้ทั้ง Instagram ต่างๆพ่อค้าแม่ค้าไว้ใจได้ทั้งหมดนะคะ ติดตามไปด้วยเครื่องฮ่องกงเครื่องไทย เครื่องศูนย์มีหมดนะคะ เร็วๆนี้อย่างแน่นอนไม่ต้องกลัวนะคะสำหรับวันนี้รายการของเราล่ำลาไปแล้ว พรุ่งนี้เราเจอกันกับทั้ง 13 Pro Gaming Mode โอ้เยอะ Camera Test เดี๋ยวเราจะไปชนกับ Android ตัวท็อปๆให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ดูกันด้วยนะคะ ใครสนใจอะไรยังไง คอมเมนต์บอกเราข้างล่างนะคะ เจอกันใหม่เทปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ไปแล้วเด้อ
拜拜拜拜，我将要拜拜拜拜，将要拜拜拜拜，应当要拜拜拜拜。